สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาของคุณอีกแล้ว นะครับ ในการพยากรณ์ในครั้งนี้เป็นการพยากรณ์ชะตาของท่านที่เกิดลัคนา ราศีกรกฎนะครับ ในช่วง ครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอด ท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะครับ ช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ดาวพฤหัสบดียังโคจรเล็งดวงชะตาดับกับดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวพุธ นะครับ ก็ยังเล็งดวงชะตา นะครับแล้วก็ดาวพระอังคารยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีพอหลังไปปลายเดือนดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนการงานจะโคจรเป็นลาภให้ชะตาตน นะครับร่วมกับดาวพระราหูดาวเกตก็เล็งไปที่ดาวอังคารนะครับ ฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังในในดวงชะตาเจาะลึกกันในเรื่องของการเงิน ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นในช่วงเดือนครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์การเงินการทองนั้นเป็นเดือนแห่งรายจ่าย เดือนนี้เป็นเดือนแห่งรายจ่ายท่านใดมีแผนที่จะจับจ่ายใช้สอยต่างๆอยู่แล้วนะครับก็จับจ่ายออกไปนะครับก็จะเป็นการแก้เคล็ดแก้ไขดวงชะตาเช่นมีภาระที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว นะครับมีสิ่งมาริดรอนบั่นทอนทรัพย์บั่นทอนเงินต่างๆตรงนี้จับจ่ายออกไปจะเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาให้ควบคุมวิถีของการจับจ่ายใช้สอยให้ดี นะครับนะท่านใดที่ไม่มีแผนใช้จ่ายที่ดีก็อาจจะ เสียออกไปค่อนข้างเยอะด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลัง นะครับ ได้ยินคำพยากรณ์ก็อย่าให้มันเกิด นะครับเพราะดวงดาวนะค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ มันยังแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีรายจ่ายไปกับ การเจ็บป่วย ของคนใกล้ตัวหรือของตัวเอง นะครับจะมีเหตุการณ์ให้เอาเงินนั้นไปซื้อยา หรือไปใช้จ่ายเกี่ยวกับ การรักษาโรคของตัวเราเองหรือคนในครอบครัวซึ่งเป็นลักษณะของการบำรุงร่างยาบำรุงร่างกายยาอะไรต่างๆก็ได้นะครับนี่เป็นการแก้เคล็ดหรือท่านใดที่กำลังจะทำบุญให้ทำบุญด้วยยารักษาโรคนะครับนั่นก็จะเป็นการ ปรับดวงชะตาเป็นอย่างดีนะครับนะในดวงชะตายังเอื้อให้จะมีเหตุการณ์ให้เสียเงินไปกับการเดินทางไกลหรือของเก่าที่มันพังที่ต้องซ่อมแซมที่ต้องเสียหายต้องซื้อทดแทนก็ได้ หรือมีการเสียเงินไปกับการปรับปรุงซ่อมแซมในสิ่งบางอย่าง หรือสิ่งที่เสียไปแล้ว ในด้านของการเงินนั้นนะครับ ท่านใดที่ ในดวงชะตาเนี่ยมันยังแปลอย่างหนึ่งอย่างนี้ด้วยนะนะครับ ท่านใดที่รอเงินเก่าๆรอเงินจากคนในครอบครัวต่างๆมีโอกาสได้มาช่วงครึ่งเดือนหลังชาวลัคนาราศีกรกฎได้มีโอกาสได้โชคได้ลาภในเรื่องของเงินมีเหตุการณ์ให้ได้เงินง่ายๆนะครับ นะเพราะว่า เอาง่ายๆคือ เลยไปจนถึงงวดหนึ่งมีนา นะนะครับหนึ่งมีนานะครับนะมีโอกาสยังมีโอกาสเกิดโชคด้วยชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องของการเสี่ยงต่างๆนะครับนะการเงินการทองของคุณนั้นนะครับ ถ้าจะเสี่ยงในช่วงสิบหกกุมภากับหนึ่งมีนาสองงวดนี้นะครับคงไม่เกินนี้นะครับนะชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยให้เสี่ยงเกี่ยวกับ อาจจะเป็นลักษณะของถ้าเห็นรถชน นะครับรถชน หรือมีอุบัติเหตุหรือมีคนตายหรือผ่านงานศพ ดูเลขอายุพศเกิด นะครับวันเกิดหรือแม้กระทั่งวันเกิดเหตุเวลาเกิดเหตุ นะครับเลขแม่เลขอายุแม่เลขบ้านเลขรถนะครับตรงนี้นะครับมีโอกาสถูกนะชาวลัคนาราศีกรกฎ คือเลขตรงนี้จะให้โชคคุณก็แล้วกันนะครับ หรือวันที่คุณไปหาหมอเจ็บป่วยตรงนั้นเอาเลขตรงนั้นนะครับเอาเลขคิว ไปหาหมอตรงนั้นนะครับก็ได้ นะครับในด้านของดวงชะตายังเอื้อให้คุณจะมีการจัดการเกี่ยวกับเอกสารสัญญาใบอนุญาตหรือเอกสารบางอย่างที่ต้องจัดการดำเนินการ ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นยังมีโอกาสที่จะมีเหตุการณ์ให้คุณนั้นได้ศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมี องค์ความรู้แปลกใหม่เข้ามาสู่ชีวิตมีองค์ความรู้แปลกใหม่เข้ามาสู่ดวงชะตา นะครับ ดาวบอกแม้กระทั่งว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะมี เหตุการณ์ให้อ้วนขึ้น นะครับมีเนื้อมีหนังมากขึ้นน้ำหนักเพิ่ม นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะจะมีเรื่องให้ตัดสินใจมีเรื่องให้กังวลกับชีวิตบ้างนะครับแต่ใดๆแล้วชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยกำลังแห่งพฤหัสบดีในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ นะครับกำลังแห่งพฤหัสบดีเป็นช่วงที่จะได้รับการเกื้อหนุนผลักดันจากคนที่อาวุโสกว่าด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ในด้านของความเป็นไปในความรักชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นมีโอกาสเกิดรักลับๆหรือมีคนที่จะมาคุยกับคุณลับๆไม่เปิดเผยหรือแม้กระทั่งมีเหตุบางอย่างให้เจอเจอใครบางคนแต่มันยังลงเอยกันไม่ได้ด้วยเหตุบางอย่างบางประการ ดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับจะมีเพื่อนมาจีบหรือมีเพื่อนติดต่อเข้ามานะครับขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือมันแปลว่าอีกอย่างหนึ่ง นะครับจะมีเพื่อนของเพื่อนมาชอบหรือมีคนเอาความเป็นเพื่อนเอาความสนิทสนมกลมเกลียวนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ตัวเพื่อมาอยากที่จะเข้ามาคุยกับคุณก็ได้นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ หรือแม้กระทั่งอีกอย่างหนึ่งคุณไปแอบชอบเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ตัวบางคนมันก็เกิดขึ้นได้ด้วยในดวงชะตา ดาวอีกแปลอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะมีคนต่างชาติต่างภาษาหรือคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาเกี่ยวพันกับชีวิต นะครับ ช่วงนี้จะมีคนจ้องจับผิดคุณนะครับนะชาวกรกฎในด้านของการงานท่านใดรอการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือ ย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานหรือซ่อมแซมปรับปรุงออฟฟิศสำนักงานนั้นเป็นไปตามดวงชะตาหรือท่านใดจับงานออนไลน์ หรือต้องไปทำงานนอกออฟฟิศก็ได้นะดาวแปลงก็ได้หรือไปทำงานนอกออฟฟิศนอกนอกสำนักงานไม่เช่นนั้นจะมีเรื่องเบื่อเบื่อหน่ายๆเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งในเรื่องของงาน ช่วงนี้เหมาะเจาะที่จะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางโต๊ะทำงานจัดสถานที่ทำงานใหม่นะครับ นะหันทิศหันทางต่างๆเอาเคล็ดนะครับมงคลต่างๆ ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสเกิดช่องทางรายได้พิเศษเกิดลาภผลบางอย่างทางการงาน บางท่าน อาจจะเกิดความคิดอยากจะสร้างรายได้ใหม่ช่องทางรายได้เพิ่มมีช่องทางรายได้พิเศษหรือได้เงินพิเศษบางอย่างจากงานบางอย่างก็ได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ นะครับดำเนินกิจกรรมใดๆทางการงานมีโอกาสสำเร็จโดยเฉพาะท่านจะบุกเบิกหรือมีรายได้ที่สองหรือมีรายได้พิเศษอยู่แล้วการเงินการทองคุณมีโอกาสขยับตัวไปในทางที่ดีนะครับช่วงนี้ทำอะไรต่างๆทางการงานจะมีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือขอเพียงคุณอดเอ่ยปากขอความช่วยเหลือท่านใดจับงานออนไลน์ต่างๆงานโซเชียลต่างๆงานต่างประเทศนะครับ ต่างๆมีมุมที่ดีในดวงชะตานะครับจะมีโชคจากบุตรบริวารท่านใดจับงานเก่าเอางานเก่ามารื้อใหม่ มีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ มันยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ จะได้โชคจากเด็กจากบุตรบริวาร นะครับจะได้โชคจากงานนะครับ นะในดาวเนี่ยในดาวเนี่ยนะจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีบุตรบริวารนะครับนะบุตรบริวารมีโอกาสนำโชคนำความสำเร็จนะก็ต้องเกื้อกูลบริวารให้มากด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ นะใดๆแล้วในดวงชะตาของคุณก็เป็นไปลักษณะนี้การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอะไรจะแคล้วคลาดปลอดภัยชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับช่วงนี้จะเนื้อหอมมากนะโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่แฟนคุณนะครับวันนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ